นึ่งนาทีกับกปอปท สภาพอากาศร้อนแดดแรงทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นของผู้ขับขี่นั้นลดลงซึ่งก็เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้นสำหรับผู้ที่ขับรถยนต์ควรใช้ที่บังแดดสวมแว่นกันแดดและปิดกระจกรถยนต์หากขี่รถจักรยานยนต์ควรสวมหมวกนิรภัยแบบเต็มใบที่มีพลาสติกปิดด้านหน้าและสวมแว่นกันแดดเพื่อช่วยกรองแสงซึ่งจะช่วยให้มองเห็นเส้นทางชัดเจนและป้องกันฝุ่นละอองเข้าตาในช่วงที่แสงแดดสะท้อนกับพื้นถนนผู้ขับรถอาจเห็นภาพพื้นถนนในระยะ ไกลเป็นภาพลวงตาเช่นมีแอ่งน้ําหรือน้เํเจิงนองจึงควรใส่แว่นกันแดดหรือแว่นกรองแสงเพื่อช่วยกรองความสว่างและแก้ปัญหาการมองเห็นภาพลวงตาได้ด้วยและเมื่อขับรถท่ามกลางแสงแดดที่สองตาอาจทําให้เกิดอาการเมื่อยล้าและง่วงนอนได้ง่ายกว่าปกติหากรู้สึกง,ง่วงและอ่อนล้าเกินไปอย่าขับรถต่อควรจะหาที่หยุดรถในที่ปลอดภัยและพักสายตาสักครู่แล้วจึงขับต่อค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม